อย่าตอแหลกันนะครับ ขอโทษครับ อย่าโกหกกันนะครับเป็นคุณคุณจะมาหรือเปล่า หากว่า คุณ โสดแล้วก็ ผมขอโทษจริงๆเพื่อนๆผมใช้คำเมื่อกี้นะครับผมขอโทษจริงๆนะครับ อันนี้ขอโทษจริงๆจากใจนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ หยุดด่าว่าลำบากเถอะครับ เป็นคุณคุณจะมาไหมถ้าสมมติว่าคุณทำงานลำบาก ทั้งเดือนคุณมีเงินเก็บไม่มีด้วยเพราะคุณต้องไปจ่ายค่าห้องค่ากินค่าทุกอย่างคุณไม่เหลือเงินเดือนนะครับ แล้วอยู่ดีมีคนนึง มาคุยกับคุณมาจีบคุณ แล้วก็พยายามทำทุกสิ่งเพื่อคุณมีครอบครัวที่พร้อม support คุณมีคนเพศนั้นอีกเป็นแสนคนที่พร้อม support คุณ มีรถรับส่งให้ตลอดเวลา มีข้าวมีทุกอย่างให้กินตลอดเวลาแถมให้เงิน ค่าจ้างคุณชั่วโมงละ 300,000 400,000 ถึงบางงาน ไปถ่ายงานวันเดียว1 ล้านบาท เป็นคุณคุณเอาไหมครับ คุณยังว่าลำบากอีกไหม มีบ้านให้อยู่ ทั้งหมด1 2 3 4 4หลังและกำลังทำให้คุณเพิ่มอีก1หลัง ลำบากหรือเปล่าเพื่อนมีโรงแรมให้ดูอีกหนึ่งที่นะครับ นับดูแล้วกันครับว่ากี่ชั่วโมงที่ทำงานกันไปหรืออะไร กี่วันแล้วกันกี่วันที่ทำงานไป แต่ขอโทษนะครับขาดคนถือกระเป๋า แต่ก็มีนะครับก็เป็นผมนั่นแหละที่ช่วยถือพี่น้องผมแม่ผมทีมงานผมที่ช่วยถือนะครับมันไม่ใช่เรื่องลำบากอะไรมันเป็นอะไรที่สบายๆอยู่แล้ว เอาเป็นว่าขอให้จบเรื่องนี้แล้วกันนะไอ้ที่บอกว่าผมพามาลำบากผมพามาเหมือนถูกขังคุก เป็นผมนะครับถ้าชีวิตผม ถ้าเขาไม่ได้หลอกนะถ้าแบบว่าถ้าผมลำบากแบบที่เขาเล่าแบบตอนแรกนะว่าสมมุติว่าชีวิตผมต้องกินซีเรียลอยู่ทุกวันมีกินข้าวได้น้อยมาก แล้วก็ได้เงินเดือนน้อยมากแล้วถ้าวันหนึ่งผมมีผู้หญิงที่แบบว่ามาให้ในสิ่งนี้กับผมนะ โอ้ยผมไม่ได้ไปทำงานแล้วคือ โอ้ยผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สำหรับผมคนเดียวนะผมจะขอบคุณเป็นใครไม่ขอบคุณไม่เป็นไรนะผมจะบอกขอบคุณครับขอบคุณครับ ให้ผมอยู่ที่ไหนครับผมอยู่ห้องเล็กๆก็ได้ครับ ผมรักมากนะครับผมทุ่มเทครอบครัวผมรักมากนะครับแล้วก็เป็นความรักที่ตอนหลังนะต้องบอกว่า มีทั้งช่วงเวลาที่เขารักผมนะครับ น่าจะนะครับเพราะว่าแค่เขาพูดว่ารักผมก็ว่ารักแล้วนะครับ ช่วงเวลาที่เขาอยู่กับผมแล้วผมมีความสุขนั่นก็คือเขาต้องรักผมนั่นนะครับ คอมมิชชั่นที่ฉันได้รับจากการทำงาน 500,000 บาทมาเป็นเงินสดแต่ฉันก็เป็นคนเลือกที่จะไม่รับและทิ้งไว้ที่นั่นค่ะ ฉันทำถึงขนาดนี้ขนาดนั้นเพราะหวังว่าที่นั่นจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีกฉันบอกกับทุกคนเลยว่าฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอยากให้ที่นั่นเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีก ค่าคอมมิชชั่นนี้ คือรายได้จากช่องผม จริงๆคุณไม่ต้องได้ในสิ่งนี้ รู้ไหมว่าจริงๆค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันควรจะเป็นค่าบำรุงรักษาบริษัทผม ควรจะเป็นค่าใดๆต่างๆเพราะนี่มันคือช่องผม รู้ไหมว่าผมไม่มานั่งแบ่งแยกนะว่าวันไหนผมไลฟ์คนเดียวแล้วผมได้ค่าคอมผมเอามาแบ่งให้คุณ 50% ทั้งหมดจริงๆคุณไม่ต้องได้ไม่มีใครเคยได้ค่านี้นะครับเพราะว่า คุณได้ค่าตัวชั่วโมงละ 2-4 แสนแล้วพอแล้วมันเยอะกว่าคนทั่วไปที่จะได้แล้วที่มาช่วยผมขายของกันไปกันมาที่เราช่วยกัน ค่าคอมในช่องผม จริงๆคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้ 500,000 บาทนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้หรือทำเป็นแกล้งทิ้งไว้ที่บ้านผม ผมต้องบอกว่ารอบแรกที่คุณมา ทำไมเราถึงคุยกันถึงค่าคอมมิชชั่นเนื่องจากว่าคุณจำได้ไหมเตียจำได้หรือเปล่าพี่ปูพี่เปิ้ลอยู่กับผมทีมงานอยู่กับผมวันนั้น วันแรก ที่เราจะเข้าไลฟ์ขายของวันแรกที่คุณกำลังจะก้าวเข้ามาในไลฟ์ผมมีการขายของ คุณจำได้ไหมว่ามันชะงักก่อนเข้า เพราะผมเห็นแล้วผมคุยกับเบสแล้วว่าเบส เขาจะมาคิดค่าสติกเกอร์ในช่องกูด้วยหรือเปล่า สักแป๊บเตีย ล่ามนะครับน้องเตียนะ ก็เรียกมาคุยแปลกันว่า พอดีผู้หญิงคนนั้นเขาถามว่าเขาจะได้ค่าสติกเกอร์ด้วยไหมหากเข้าไป แล้วผมบอกว่า ผมตกใจมากแล้วก็บอกว่า คือเขาคงจะเห็นผมตกใจนะผมบอกว่ามันไม่ได้เพราะว่า อย่าลืมว่ามันมีวันไหนที่ผมไลฟ์คนเดียวหรืออะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ได้มาแบ่งคุณนะค่าสติกเกอร์เวลาเข้าในไลฟ์ซึ่งเขาเข้าใจนะครับตอนนั้นเขาก็บอกเพราะว่าอะไรรู้เปล่าถ้าอย่างนั้นน่ะ สติกเกอร์ที่คุณได้เพราะผมที่เวลาคุณดึงผมเข้าไป ที่ช่วยกันและกันที่ผมเข้าไปแบบว่าน่ารักมีความสุขให้ทุกคนได้เห็นหรือบางทีที่คุณแทบไม่อยากให้ผมออกเพราะว่า universe มารัวๆ affiliate เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่คุณควรได้ ครั้งแรกที่คุณมาเนี่ยผมก็บอกให้แม่โอนไป 50% เพราะผมรู้สึกว่าไม่เป็นไรนี่คือคนรักผมมาทำงานให้ผมมีกำลังใจถือว่าฉันไม่ใช่คนที่จะทำแบบนั้น ค่าใช้จ่ายมากที่มากที่สุดของฉันในประเทศไทยก็คือค่าอาหารทุกเดือนบริษัทจะหัก 25% จากเงินเดือนของฉันไปเป็นค่าใช้จ่าย ของกามินค่ะใครแปลให้คุณวะ ใครแปลให้คุณวะ ขออย่าให้เป็นคนใกล้ตัวผมเลยขอร้องอายวะ กามินครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่ผู้จัดการของคุณ คุณปู และบริษัทของผมไม่ทบทวนเรื่องนี้ให้ดีก่อน จริงๆผมควรจะคิดว่า คุณไม่ควรเสีย ค่าคุยงานหางาน หรือค่า หักเปอร์เซ็นต์คนหางานของพี่ปูไปให้พี่ปูขอโทษด้วยครับเรื่องนี้ที่ผมไม่รอบคอบพอ สิ่งที่บริษัทผมทำให้คุณคือผมพยายามบริษัทชาลีคุยกับพี่ปู ตกลงกันว่าผมขอให้หักเราจะมาหักน้อยกว่านักแสดงทั่วไป 25% ผมว่าผมทำให้มันน้อยที่สุดนะครับ นี่ไม่ใช่ค่ามาจ่ายค่าข้าว ค่าล่ามค่าอาหารค่าโรงแรมนะครับ ผมชาลีป๊อตเจตที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้ ผมก็โดนหักเหมือนคุณครับ ดาราคนอื่นโดนหักเยอะกว่าคุณเยอะมากครับ นี่คือค่า อะไรวะ ของคนหางานของคุณแปลว่าค่าแต่งหน้า บริษัทชาลีเป็นคนออกครับ แปลว่าค่าล่าม บริษัทชาลีเป็นคนออกครับ แปลว่าค่าอาหาร ค่าโรงแรมที่คุณพักอะ บริษัทชาลีเป็นคนออกครับค่าตั๋วเครื่องบิน มาครั้งแรกแล้วก็กลับบริษัทชาลีเป็นคนออกครับ เงินผมเองครับ และก่อนคุณจะบินกลับรอบแรกนะ วุ่นมากเหมือนกันระดับหนึ่งนะครับ คุณบินกลับไม่ได้นะครับเนื่องจากคุณไม่สามารถนั่งตั๋วเครื่องบินแบบธรรมดาได้ คุณต้องการเป็น First Class ให้เร็วที่สุด ผมไม่นิ่งนอนใจครับผมบริษัทผม ต้องบอกตรงว่าพี่ปูถามผมว่าแน็ก เราจะต้องออกให้ไหมอันเนี้ยผมบอกให้ว่าเป็นที่อื่นไม่ออกให้ครับถ้าเขาไม่ได้ถ้ามันเป็นการอะไรเงี้ยผมว่าพี่ปู เอาตังค์ผมออกไปเลย